สำเร็จ เริ่มลำบากยากยุ่งนัก ชะงักหงายแหงงแฝงความฝ่อ อยากจะหยุดจุดจ่อถอดใจท้อ ดีว่าจ่อจดอดทนนาน เพิ่มขยันขยับจับมั่นมัด ให้อยู่หมัดเมาเอาถ่าน แรงขึงพึ่งลำแข้ง แข็งทำจนชำนาญ ประสบการณ์ดีมี ton thun ท้ายง่ายดายสบายเบา ภูเขายกออกจากอกเจิดจรูญ สำเร็จเสร็จดีทวีคูณ หนุนเนื่องจิตชีวิตงาม